แล้วก็เพลงของเพลงดีมอนค่ะ สำหรับเทปนี้นะครับก็มาดูเด็กวิทย์นะครับเล่นดนตรีบ้างนะครับห้อง5ทับหนึ่งท่าทางตื่นเต้นเลยทีเดียวนะครับเริ่มต้นมาด้วยเสียงเปียโนนะครับเปียโนจริงๆต้องเปิดฝานะครับจะได้ยินเสียงชัดเจนนะครับแล้วก็คีรู้สึกจะคนละคีย์กันนะครับพอเข้าตัวเพลงปุ๊บนะครับนักร้องมีเพี้ยนนิดๆหน่อยๆนะครับแต่อาจจะ ดูจากแมวแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเพาะความตื่นเต้นนะครับนลร้องที่2นี่ก็ขึ้นมาเพี้ยนนิดนิดนะครับไปแล้วครับไปไปอีกนิดแล้วครับแต่จุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คืออย่างเช่นกลุ่มนี้จะมีการเล่นอุคุเลเล่กับกีตาร์ซึ่งมีลักษณะการเล่นที่คล้ายกัน แต่ช่วงต้นนี่สังเกตได้ว่าจะพยายามแยกหน้าที่ของอูหลุลเล่กับกีตาร์ให้มันแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยเพื่อให้มันมีมิติก็ถือว่าเป็นความพยายามที่ดีนะครับการเลือกเพลงในสองเพลงนี้เนี่ยก็คิดว่านักเรียนสามารถเลือกเพลงได้เข้ากับตัวเองพอสมควรนะครับเพราะว่าดูจากโทนเสียงที่ ที่นักร้องร้องเครื่องดนตรีที่เราใช้นะครับอัตอมิผิดไปน,นิดนึงนะครับจังหวะผิดไปน,นิดนึงดูเสียงตัวเสียงของเขาแล้วก็เครื่องดนตรีเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ากับกับกับเพลงยิงครูก็ไม่ได้เคยฟังเพลงพวกนี้เท่าไหร่นะครับก่อนจะมาคอมเมนต์ก็ต้องเปิดฟังนิดหน่อยนะครับก็เวอร์ชันนี้เวอร์ชันที่เอ่อก็แปลกแปลกหูไปอีกแบบหนึ่งครับก็ถือว่า นักเรียนค่อนข้าง,งประสบความสำเร็จในการที่นำเพลงมาเล่นในแบบของตัวเองข้อนี้ได้ได้คะแนนในเรื่องของการเลือกบทเพลงนะครับแล้วก็เพลงไม่ได้ยากเกินไปช่วงเสียงอยู่ระดับเสียงที่สามารถร้องได้แล้วพอดีนะครับและที่สำคัญก็คือจากความเรียบง่ายนะครับมีเครื่องดนตรีแค่2 3สชิ้นอย่างเงี้ยเออเหมือนกับเราร้องเล่นร้องเล่นเล่น แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันความไม่ซับซ้อนมันก็จะทำให้ให้เราเนี่ยตัดความยุ่งยากความผิดพลาดไปได้เยอะนะครับอ่าแล้มีเกากีตาร์นิดนึงรู้สึกวันนั้นเพื่อนคนกลางนี่จะค่อนข้างมีทักษะในการเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงได้ได้ดีพอสมควร ทนเสียงแบบนี้ไม่เรียกว่าไม่ได้ไม่ได้เหมือนกับนักร้องที่เขาจะประกวดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นเป็นทนเสียงที่ที่มีสไตล์อีกแบบหนึ่งที่ที่ทั่วทไปเนี่ยเขากำลังนิยมนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเออเพลงแบบนี้เหมาะเหมาะกับตัวเขาน,น,นะครับข้างหลังเริ่มนิ่งนะครับเป็นโน เฉยๆแล้วครับเฉยไปนะครับสําหรับการแสดงนะครับต้องบอกว้นินึงว่าโทนเสียงของอุคุเล่กีตาร์เนี่ยมันคนละโทนกันแต่ว่าวิธีการเล่นเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนักร้องคนนี้เพียรอย่างนั้นครับคือถ้าเราจะเลือกที่จะเอาอุคลเล่มาเล่นกับกีตาร์เนี่ยเราต้องพิจารณาพิจารณาดีๆนะครับเนื่องจากว่าจริงๆมันมันมันต้องแบ่งหน้าที่กัน ถ้าเราตีคู่กันไปเลยเนี่ยรับประกันได้ว่าจะต้องมีอูคูเลเล่นเนี่ยจะ,จะอาจจะแพ้เรื่องความสดใสและความอะไรนะครับเพราะว่าอูคูเล่มันโทนเสียงเนี่ยไปทางพื้นเมืองพื้นเมืองนิดนึงมันไม่ได้แบบซีเรียสมากไม่ได้เป็นมาตรฐานนะครับอันนี้ใช้ประโยชน์จากการที่เราต้องเปลี่ยนกีตาร์นะครับรู้สึกเพื่อนจะจงใจให้เปลี่ยนกีต้าร์ก็เลยมีเปียโน,โนเข้ามาแทรกนิดนึงนะครับ ึ่งเพินโนก็ยังพอเล่นได้นะครับพอใช้ได้นะครับก็คือตามบรรเลงตามความสามารถนะเรามาดูกันว่าเพลงต่อไปจะเป็นยังไงนะครับอ่าพอแรกกีตาร์ปุ๊บเนี่ยโทนเอ่อเรียกว่าอะไรอะวิธีการเล่นนะครับ เพื่อนเลือกได้ถูกเพราะว่าการใช้กีตาร์ที่มีสายเป็นเอ็นที่เพื่อนใช้เนี่ยมันเป็นกีตาร์คลาสสิกนะครับใช้สําหรับเกาเวลาที่แบบอยากได้ฟิลอีกแบบหนึง่งที่เราไม่ได้ตีถอดอย่างเดียวเนี่ยใช้กีตาร์คลาสสิกจะจะ,จะนุ่มนวลกว่านะครับนะเพลงนี้ค่อนข้างเริ่มเริ่มอยู่ตัวมั้งนะครับมันการวอร์มเป็นสิ่งสำคัญนะสังเกตได้ว่าเพลงที่2นี่จะจะจะ,จะค่อนข้างโอเคแล้ว อยู่อยู่ตัวแล้วมั่นใจมากขึ้นคนขวานี่ต้องเ,อเรียกว่าฟิลดีแต่ว่าต้องฝึกเรื่องของออการฟังนะครใช้หูฟังคอร์ดทำนองเพลงให้ดีเพื่อที่จะร้องไม่เพี้ยนนะครับแต่ว่าก็ยังถือได้ว่าระดับที่ทัดเทียบกับกลุ่มอื่นก็ยังเพี้ยนไม่มาก มีการแบ่งหน้าที่กันร้องนะเพื่อความมีมิติอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับมีเสียงประสานมาแล้วนะครับคนสายมือนี่ไม่รู้ประสานหรือว่าร้องยูนิซันเสียงเดียวกันแต่ว่ามันประสานไปเองแต่หน้านิ่งมากเลยนะครับซึ่งถ้าเป็นเรื่องของการ perform, เพอร์ฟอร์มควรจะมีแอคติ้งนิดหน่อยนะครับเพื่อให้คนดูนเกิด อินเข้าไปกับบทเพลงนะครับอุปสรรคอย่างหนึ่งนะ,ะของการแสดงสดก็คือการอยู่กับสิ่งที่เราต้องแสดงให้ได้นะครับเราอาจจะมีติดขำตลกบ้างในบางิริยายิาง่งเล่นกับเพื่อนเนี่ยนะครับอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับเพราะเนี่ยถ้าเราจำเป็นต้องขึ้นเวทีสมาธิถึงต้องสําคัญที่สุดนะครับ อันนี้เพี้ยนที่หางเสียงนิดนึงนะครับขำเห็นไหมครับขอบคุณมากนะครับ